หลายคนพอเริ่มมีบ้านก็ต้องออกหาของกันใช่ไหมครับ บางคนเริ่มฟาร์มจากหมู่บ้าน เพียง เล็กๆ
What the fuck?
บางคนเริ่มจาก High Loot ที่เป็นที่ที่โคตรอันตรายที่มีแต่ player รวมกันอยู่ ใช่แล้วครับและนั่นคือผม ในวันนี้ผมจะมาฟาร์ม High Loot แบบเต็มๆให้ดูกันนะว่า High Loot มัน high ขนาดไหน
ไม่พอไม่มีคนเลยแล้วกูฟาร์มคุ้มเลยนี่ไอ้สัส โอ้ปืนเพียบปืนเพียบยัดเค IMI ไอ้สัส ยัดเค IMI
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมกับ thewebevilrock ผม The Wave นะครับผมเฮ้เจ็ดเป็ดนะฮะเฮ้ยขอต้อนรับเข้าสู่ DayZ นะครับผมไม่ได้มาเปิดคลิปแบบทักทายแบบนี้นานแล้วนะ แบบหลาย part มากอะถ้าไม่ใช่ live stream นะฮะ อู้ ตอนนี้เซิร์ฟมีคนอยู่แค่6คนนะครับคือนี่คือรวมเราเลยนะคือมี6คน เราก็อยู่ที่ค่ายทหารเจ้ากรรมที่เดิมนะครับที่เราจะชอบโดนปล้นแล้วก็ไปปล้นเขาเหมือนกัน แต่รอบนี้รู้สึกของจะไม่ full รูตูดเท่าไหร่แต่ได้ระเบิดมา2ลูกว่ะ ไปหวังว่าจะไม่โดนแบบระเบิดตัวเองตายแบบ part ที่แล้วนะ ลนไงบางทีแบบโอ้โหใน live stream พูดอย่างดีเลยคนที่เล่นมานานแล้วไม่มีทางทำให้ระเบิดใส่ตัวเองได้หรอกนี่ไงระเบิดตัวเอง ร่วงไปเลย แตกคาตัวเลย <laughs> โอ้ความเดือดของผมนี่สุดยอดจริงๆอ่ะ เฮ้ยโอ้นึกว่าประตูนึกว่าเข้าได้โอ้โหเข้าไม่ได้ เป็นไงบ้างครับสำหรับ เกม Survival ที่ผมทำนะอาจจะตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามแล้วกันนะพยายามพากให้ดีที่สุด แล้วก็สกรรมตอนนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะหลุดบ่อยมากทำให้ คนเล่นอย่างผมเนี่ยรู้สึกเซ็งเซ็งกับอาการ frame rate ตกแบบปัญญาอ่อนไม่พอเซ็งกับเซิร์ฟอีก พูดได้คำเดียวว่าเจริญพรญาติโยม <laughs> โอเค แต่ไม่มีเกาะเว้ยไม่มีเกาะระดับสูงเว้ย เซ็งว่ะ เสียดายว่ะ ไม่มีเกาะระดับสูงใช้เลย ผมเล่นแบบนี้เป็นแบบที่เล่นบ่อยอีกแบบหนึ่งเลยนะ แทบจะถ้าผมเล่นไปอีกสักพักนึงผมอาจจะยกให้แบบนี้เป็นแบบที่ผมชอบที่สุดอีกแบบหนึ่งเลยก็ได้เพราะว่า เอาจริง ผมชอบแบบนี้นะ แรกๆก็ไม่ค่อยชอบหรอกคือแบบ จุดฟาร์มมันน้อยเกินไปอ่ะมัน แทบไม่มีอะไรเลยนะฮะ แต่พอเล่นไปเล่นมาก็สนุกดีนะมันแบบเป็นจะเน้นไปพื้นที่ป่าส่วนใหญ่พื้นที่เนินเขาอะไรเงี้ยเวลายิงกันนี่คือแบบ นะสนุก แอบในพุ่มในป่านี่คือเหมือนเชนรัตแหละเฮ้ย300ว่ะ LBK โอเคพุ่มไม้ Night Vision โอเคไม่มีอะไร
เหมือนของไม่ดีเลยนะฮะรอบนี้คือของเกลือมาก ปกตินี้ต้อง drop ปืนอย่างน้อยก็6กระบอกขึ้นอ่ะ ผมปล่อยไว้นานแล้วนะแล้วก็เข้ามาฟาร์ม ของก็ยังน้อยอยู่ดีโอ้โห พระเจ้าจอร์จ แต่แปลกที่ว่าที่นี่ไม่มีซอมบี้เลยนะฮะนี่คือแปลกสุดละ จะมีซอมบี้เป็นตามหมู่บ้านใหญ่ๆมากกว่าอันนี้คือค่ายทหารเล็กมันไม่มีคนนะ นี่ถ้าเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะโอ้โหเต็นท์เยอะชิบหายอ่ะ ไหนดูซิคนนี้มีอะไรโอ้ อาหารกระแปอยู่ในกระป๋อง มาเดี๋ยวเช็คลงนี่เสร็จแล้วก็ กลับบ้านกันกลับหอกัน กระเป๋า90ช่องไม่จำเป็น มันได้ช่องน้อยกว่ากระเป๋าที่เราใส่แล้วก็มันใหญ่เกินไป อันนี้ M4 ผมทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนี่ยตั้งแต่ฟาร์มรอบแรกสุดอะ กระเป๋า90ช่องโอเค ที่ใส่ซองปืนพก scope ฮะ AK KA นี่น่ารู้สึกว่า damage จะเบากว่า AK นะฮะถ้าจำไม่ผิด ผมเห็นเขาทดสอบเรื่อง damage กับระยะการ ยิงว่าไกลแค่ไหนเนี่ยรู้สึกว่า KA นี่จะด้อยกว่า AK เยอะเลยแหละ แต่ก็ถ้าเอามาเล่นจริงก็ไม่ต่างกันเยอะหรอกนะฮะ แต่ว่าถ้าถามว่าเน้นความต่างจริงก็ AK ดีกว่าครับในหลายๆด้าน ปึ๊บปึ๊บคานออกกระโดดปึ๊บไป step ไป step ของสกัมนี่คือเวลาลุกเนี่ย มันกระโดดไม่ได้ใช่ไหมกระโดดแบบลุกขึ้นแบบรวดเร็วแต่อันนี้ทำได้นะครับ แต่ต้องกดนั่งก่อนกดนั่งแล้วกระโดดพร้อมมันจะไปด้านหน้าเลยนะฮะ เจ๋งมาก ไปกลับไปยังฐานบัญชาการดีกว่า ใครที่ชอบใครที่เล่นเซิร์ฟนอกจะสบายตรงที่ว่า เวลาของแต่ละโซนพื้นที่ในแต่ละประเทศมันต่างกันนะฮะอย่างตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ เซิร์ฟเวอร์อันนี้คือเวลาของเซิร์ฟเวอร์เขานะครับคือ6โมงเช้า6:50อีก10นาที7โมงเช้า เป็นของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เกมนี้ตั้งอยู่เป็นภูมิทวีปนั้นๆนะฮะ ประมาณนี้ของเรา ตอนนี้ เที่ยง51อ่ะตีไปประมาณห่างกันคนละ6ชั่วโมงอ่ะห่างกันคนละประมาณ5ถึง6ป่ะ7 8 9 10 11 12อ่ะ6ชั่วโมงประมาณ6ชั่วโมงนะฮะ 6-7 ชั่วโมงประมาณนี้ก็เอาเวลาที่คนเซิร์ฟน้อยๆเนี่ยไปฟาร์มนะครับ ตอนเย็นๆนี่คือมันฟาร์มไม่ได้อ่ะ คนมันแบบยิงกันแบบนัวมาก มันนัวมากจริงๆ เวลาผมเล่นผมจะถ้าฟาร์มของผมจะฟาร์มช่วงเช้าของเวลาประเทศเรานะฮะส่วนตอนกลางคืนคือ มันคือเวลาที่เราต้องออกไปธุดงค์ปราบมารครับ กำจัดสิ่งชั่วร้ายไม่อยากให้ผมเจอใกล้ๆนะผมจะขัดไม่ให้เหลือฝุ่นเลย <laughs> ไปเดี๋ยวกลับไปยัง home ก่อน จะสังเกตได้ว่าผมตั้ง จุด home ไว้หลายจุดนะครับ home หมายถึงอะไรจริง home มันก็คือบ้าน แต่ในที่นี้ผมใช้เป็นจุด mark กล่องแทน มีตอนนี้มีทั้งหมด 5 จุดก็คือผมกระจายกล่องกันอยู่นะครับ ผมไม่เอากล่องวางไว้ที่เดียว เพราะว่ามันรวมถึงกล่องที่เป็น mod เป็นบล็อกเก็บของเป็น storage case ที่ว่าเอาไว้เก็บของโดยเฉพาะ แล้วก็ storage case craft เอา ไอ้พวก mod พวกกล่องเก็บของที่มันใหญ่ๆนะฮะ มันเป็นค่อนข้างจะเป็นเป้าหลอม ผมเลยตั้งแยกไว้ไกลๆหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อเวลาโดนเจอจะได้ไม่โดนเจอทีเดียวหมด 5 จุดเลยไง แต่ก็แต่ละจุดก็จะอยู่ใกล้กัน ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะฮะ แต่เสียดายคือป่าใน DayZ มันไม่เหมือน SCUM นะฮะ มันป่าต้นไม้พุ่มไม้มันไม่ใหญ่แล้วมันไม่หนาเหมือนของ SCUM อะถ้าอันนั้น SCUM คือเล่นง่ายเลยแหละ และแถม ไอตัว ขอนไม้กิ่งไม้อะไรพวกเนี้ย เวลาที่เราจะวางกล่องอะคลิกซ้ายวางกล่องอะมันจะติดใบไม้เว้ยมันไม่สามารถวางทะลุ พวกกิ่งไม้ได้เหมือนใน SCUM ไง โอ้โห แบบเวลาจะวางกล่องให้มิดมันวางไม่ได้นะครับ มันต้อง ใช้เหลี่ยมนิดนึง อ่ะดูอย่างกล่องนี้ อ่ะเอาจริงผมอยากจะยัดไว้ลึกกว่านี้นะ แต่ว่ามันติดพวกกิ่งไม้พวกนี้มันยัดไม่ได้ละ นี่ก็คือปืนที่ผมดองไว้ อันนี้คือกล่องใหญ่ประมาณนึงก็จะล่อสายตาหน่อย กล่องที่เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแก่ สีเขียวเข้ม ถ้าที่มันพรางกับต้นไม้ได้ยิ่งดีอย่างเนี้ยเห็นไหม อย่างนี้อ่ะ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นใช่ไหมนะวิ่งมันผ่านไปปุ๊บไม่เห็นละเห็นไหมไม่เห็น อาจจะเห็นตัวด้านล่างนะเพราะว่ามันไม่มีใบไม้ปก อ่ะอันนี้ก็นะมาด้านบนข้างนี้ถึงจะเห็นนะครับ สีพรางยิ่งดีนะฮะช็อตนี้ เจ๋ง อันนี้แม่งหมวกคิลล่าปะเนี่ยใน คิลล่าในไอ้นี่ไอ้อะไรนะ ทาคอฟอะ <laughs> คล้ายๆอยู่นะว่าใช่แล้วไม่คล้ายอย่างเดียวใช่เลย โอเค เดี๋ยวผมมีแผนที่จะไปฟาร์มอีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตรงจุดเกิดเมืองทรุกของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ทางแยก3แยกมรณะเป็นจุดเกิดที่ติดกับค่ายทหารเล็กนะฮะเป็นด่านจุดตรวจแล้วกันถ้าพูดกันง่ายๆเป็นจุดตรวจ เดี๋ยวผมจะ เอา M14 ไว้นี่แล้วกัน เอาอันนี้ไปดีกว่าใช้7ใช้5ลูก39นะโอเคโอเค ถอดกระสุนไว้ 3BL อันนี้ติดเกาะได้แต่ยังไม่มีเกาะใส่เว้ย โอเค อ๋อนี่ไงเราเก็บนี้มาด้วยนี่หว่า อะไรวะโฮวาไท20โฮวาไทเหรอ ทรงสกามาเลยนี่ทรงแนวสกามาเลยนะ เฮ้ยเจ๋งดีว่ะแต่ด้านหน้ามันค่อนข้างแตกต่างนิดนึงใช้เป็น5 5.5645เอ้ยใช่ป่าวะ ไม่ใช่545โอเคกระสุนหาง่าย เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะลองหน่อย เชี่ย แค่เสียงปืนก็ไม่ธรรมดาแล้วนะฮะพร้อมเสมอเมื่อเจอทรีนของแท้แม่ประนอมเจ็ดสี อันนี้ลูก54อันนี้ MPX ป่ะไม่ใช่ ACR เป็นไงนี่คือวิธีการเล่นของผม กระจายจุดกล่องกันอยู่มันเป็นอะไรพื้นฐานมากเลยนะพวกเนี้ย อันนี้คือกล่องที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่วิ่งมาตกใจไอ้ที่ทำไมไม่มีของวะลืมไปว่าสร้างขึ้นมาใหม่ โอเคเดี๋ยวเราเอาอันนี้เก็บไว้ก่อนอ่ะ เก็บไว้เอ้ย ไม่ได้จะ drop ไอ้บ้า โอเค AK ขึ้นมา ปืนพกเก็บไว้ก่อน standby ไว้ จุดต่อไปที่จะไปฟาร์มเป็นสามแยกซึ่งมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก โหพอพูดว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ มากันให้ควักเลยอะ6คนในเซิร์ฟ น่าจะเจ้าถิ่นที่อยู่เมืองนี้นะ เมืองเลิกเนี่ย RUG ไม่รู้อ่านว่าเลิกหรือเปล่า เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเยอะ พวกเมืองใหญ่ๆหมู่บ้านใหญ่ๆนะผมบอกเลยว่าเจ้าถิ่นเยอะมาก ผมนี่แบบขนลุกเลยเวลาเดินผ่าน ตกขนลุกแบบโอ้โหเหี้ย ทำหน้าดุกันอย่างหมาพันปักแยกเขี้ยวไอ้เปรต ควรจะกลัวใครดีวะเนี่ย โอเคกลับมายังจุด spawn หลักนี่คือจุดเก็บ item หลักของเรานะฮะ มาดูก่อนว่าเราพอเหลือ3539ไว้หรือเปล่า กระสุนหาง่ายครับเซิร์ฟนี้เลยไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่แต่เก็บไว้ไหมนี่อีกเรื่องหนึ่ง นี่ไงเหลืออยู่กล่องหนึ่ง539มันหายากขนาดนี้เลยเหรอวะเอ้ยมัน น้อยขนาดนี้เลยเหรอวะ แต่ก็ทำใจเรื่องนึงนะครับ ว่าเราไม่ได้สร้างบ้านนะ เราอาจจะโดนขโมยของในทุกเมื่อ สร้างบ้านไว้ก็ดีนะ กูนี่คือบอกตัวเองนะครับไม่ได้บอกคนดู <laughs> กูควรสร้างบ้านนะเอาจริงไอ้ที่จะได้ไม่ต้องมาระแวงเซิร์ฟคือก่อนที่ผมจะปิดคอมก่อนจะไปนอนอะไรก็ช่างอ่ะผมจะต้องเข้าเซิร์ฟมาเช็คก่อนว่าบ้านกูของกูยังอยู่ดีไหม แบบเสียวไงเสียวของหายก็เลยแบบต้องเข้าเซิร์ฟตลอดเวลาเนี้ยจะนอนจะปิดคอมอะไรก็เข้าเซิร์ฟมาเช็คก่อนว่ายังอยู่ดีไหม ลำบากครับทางนี้ก็สร้างบ้านไม่เถอะบอกตัวเองนะบอกตัวเอง ไปไปไป โอเค6คนนี่มันจะไปอยู่ไหนกันหมดวะ เราเดาอะไรไม่ค่อยถูกแต่ส่วนใหญ่คนที่เหลือในเซิร์ฟช่วงเนี้ยนะ จะเป็นเขาเรียกว่า อะไรนะ ไอเนี้ย มนุษย์แบบ farmer เป็น farmer we are farmer ปาปะปัมปาปัมปัมอ่ะทันไหมเพลงนี้ <laughs> เพลงก็ไม่ค่อยเก่านะ เราก็เป็น farmer เหมือนกันช่วงนี้คนไม่อยู่เราร่าเริงเราร่าเริง38 win โอ้ยเรามีเยอะแล้วอ่ะ38 win นี่เต็มบ้านเลยนะ แบบแทบจะเอามาคั่วกับนมแล้วแบบกินเป็นโกโก้ซีเรียลได้เลยอ่ะ <laughs> มันเยอะขนาดนั้นเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราใกล้จะถึง จุดมุ่งหมายของเราแล้วครับสามแยกมรณะ ที่เด็กใหม่เอามือเปล่าไล่ต่อยปืนนะครับไม่ธรรมดาเป็นตำนานมาแล้วนะสามแยกนี้ เขาบอกว่าวีรบุรุษเกิดขึ้นจากใต้ดิน มึงเป็นตุ่นหรือมึงเป็นไส้เดือนก็ไม่รู้แหละ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นตุ่นหรือเป็นไส้เดือนนะครับ โอ้ยฝนตก เดี๋ยวผมปรับดู frame rate ก่อนนะครับว่า frame rate เป็นยังไงบ้าง140โอเค ผมไม่ปรับไอ้นี่ไอ้เหมือนลบรอยหยักอะ activity ป่ะไม่อะไรคือ activity วะเดี๋ยว ผมปรับตัว hardware anti-reality ผมปรับเป็น high อาชิบหาย frame rate เหลือ50 60ผมงงตั้งนานไอ้เหี้ยเมื่อก่อนคอมกูก็เล่นใน100บวกทำไม มันเหลือ frame rate แค่นี้วะเข้ามาใน setting โอ้โห เสร็จพับ high เลยอะคอมผมแทบจะใส่ high เลยถ้าแรงกว่านี้หน่อยก็คอมตายอะนะฮะ ถึง3แยกแล้ว พอปรับ setting ลงมาหน่อยก็ดีขึ้นนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าปรับยังไงนะแบบว่า มองไกลๆแล้วต้นไม้มัน generate ไม่ได้อะดูดิ ต้นไม้มันค่อยๆ warp ขึ้นอะไม่รู้ต้องแก้ยังไง มาถึงละ มาถึงแล้วถึงแล้ว เซิร์ฟนี้มีระบบ custom จุดเกิดแล้วนะครับไม่ต้องไป random เสียเวลาแล้ว อ่ะจุดเกิด player ของเซิร์ฟนี้อยู่ตรงนั้นนะฮะตรงเสาไฟฟ้าตรงนู่นตรงนู่น เวลาเกิดมาก็วิ่งมาคว้าปืนตรงนี้แล้วก็ไปยิงต่อได้เลยนะแถม ไอ้ตรงที่ผมอยู่นี่คือเพิ่งเกิดสงครามไปนะเดี๋ยวจะมีคลิปแยกให้ดูเป็นสงครามระหว่างแก๊งนะฮะโอ้โหเกิดแก๊งมาเฟียนะพูดมาประมาณ5ทีม เพิ่งเกิดเมื่อวานนี้เลยนะโอ๊ยประตูวับ เกิดเมื่อวานนี้เลย5กรุ๊ปยิงกันโอ้โห ผมแบบ ไอ้ตอนนั้นอ่ะผมวิ่งหาศพตัวเอง <laughs> วิ่งหาศพตัวเองอยู่ไม่อยู่ดีโดน snipe เก็บเสียงจากไหนไม่รู้ยิง แล้วอยู่ดีศพมันหายแบบหายเร็วมากหายเร็วเวอร์อะเวอร์ไปไอ้ชายอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับผมเขายิงกันไปหมดแล้วกูยังหาศพอยู่เลย <laughs> เสียดายมากเสียดายมาก ช่วงประมาณช่วงประมาณ3 ทุ่มนี่คนกำลังดีนะคนกำลังดีนะบอกเลย เล่นสนุกเอาจริงคนมันจะเต็มเซิร์ฟแล้วช่วงประมาณ6 ทุ่มขึ้นไปนะถ้าจะรีบเล่นก็รีบเล่นช่วง6 ทุ่มไป ใครเขาพิมพ์เหี้ยอะไรเนี่ยฮะ หิวคริว ถ้าผมแนะนำให้เข้าก่อน3 ทุ่มเพราะคนกำลังมาเลยคนกำลังดี คนมันแบบยังไม่เยอะประมาณ 30-40 คน หลัง4 ทุ่ม 5 ทุ่มไปนะคนจะเต็มเซิร์ฟแล้วคุณจะต้องมารอคิวแล้วคิวนี่แบบ นานมาก10 นาทีกว่าจะได้เข้าอ่ะแค่4 คนอ่ะ โหให้ตายเหอะเล่นไม่พักไม่ผ่อนกันเลย <laughs> นี่คือเดี๋ยวเรารอแบบ รอมีสงครามเกิดแถวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาอัดให้ดูเมื่อวานนี้ศพเกลื่อนแถวนี้แบบโคตรๆอ่ะต้นไม้ตรงนี้ก็มีเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยสองต้นเนี้ยมีมันมีศพแบบเกลื่อนตรงนั้นอ่ะเนี่ยตรงนี้ก็มีศพเหมือนกันเนี่ย ใครมันขยันตายก็ไม่รู้นะแต่แบบ โหเดือดมากยิงกันเป็นชั่วโมงนะฮะแต่เราได้ร่วมจอยแค่ประมาณ5 นาที <laughs> วิ่งไปจ้าเอ๋พอดีไง ผมวิ่งไปจ้าเอ๋ช่วงต้นของสงครามแล้วก็เจออีกทีกลางสงครามแล้วก็ผมก็ไม่ได้ร่วมกับตอนจบสงครามเพราะว่า วิ่งหาศพตัวเองอยู่ <laughs> ช่วงจบสงครามนี่สนุกมากสนุกมาก เหมือนสงครามจะเริ่มมาจากการปฏิวัติ military base ตรงนี้นะครับ IG man ตรงนี้ แล้วก็ลามมาเรื่อยๆเพราะว่าตอนแรกสุดของต้นสงครามที่ผมไปโดนยิงตายอ่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปอยู่ที่ผมไปเปิดก่อนแล้วแม่งไม่ตายอ่ะนี่แถวๆนี้ แล้วก็มาสุดเมืองทุกที่ผมมาดักอยู่ประมาณ10 กับ 20 นาทีอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมเลยย้ายมาอีก ย้ายลงมายังจุดพักของ ไม่ถึงนะแค่ย้ายลงมาเฉยแล้วก็ เจอเหล่าทหารหาร ยิงกันอยู่ในป่าแดนเนี้ยเนี่ยแดนเนี้ยแดน5แดน5ไม่ใช่คุก เนี่ยโอ้ยตรงนี้คือแบบ the best อะ สนามรบเลยนะคุณ โอ้ถ้าเดินไม่ดูขานี่คือหายเลยนะ มันเยอะแบบชุดหมอยนี่วิ่ง มองไกลๆนึกว่ามนุษย์ถ้ำไอ้เหี้ยชุดแบบ ชุด ghillie suit อะพรางตัวแบบกับต้นไม้อะวิ่งกันเป็นโอ้โห ผมก็ยังเกือบมองไม่ทันอะดีนะตัวเอง มี M14 คู่ใจก็เลยคว้ามาได้หลายตัวเอ้ย กูใช้ปืนอะไรวะกูลืม <laughs> ไปกลับไปยังบ้านเก่าบ้านเกิด อันนี้คือผมมาอัดคลิปนี้เพราะว่าอยากอัดให้เห็นว่าเราเล่นกันยังไงช่วงที่เวลาไม่มีคนเราฟาร์มของแบบไหนแล้วมีวิธีการฟาร์มวิธีการเล่นยังไงนี่คือวิธีการเล่นของผมเลย สบายๆเล่นแบบ easy play safe play safe หน่อยเรามีคนเดียวแล้วเล่นแบบ play safe ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็จอยได้นะครับผมสกัม DayZ มาจอยกับผมได้นะครับผมก็หาเพื่อนเล่นเหมือนกัน ไม่เยอะมากแค่5คนก็ได้มารวมกับผมเป็น5คนก็ได้มาเลย เดี๋ยว เพราะว่าผมฟาร์มของไว้ผมใช้คนเดียวไม่หมด ผมต้องการคนระบายของนะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยนี่คือผมจะปลดล็อก limit ได้มากกว่านี้คือผมเป็นคนไม่กล้าที่จะเอา ปืนระดับสูงๆไปเล่นนะเพราะว่ารู้ว่าตัวเองนั้นประสิทธิภาพในการยิงปะทะในการ fight เนี่ย ยังไม่แข็งพอที่จะบวกกับ1บวก 1-1ได้ ชนะได้ไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะเพราะด้วยความที่ ping ของเซิร์ฟนี้มันสูงมาก ping ไม่เสถียรด้วยนะ200 250 300อย่างเงี้ยมันขึ้นลงตลอดและด้วยความที่ เรายิงก่อนอาจจะไม่ใช่อะไรที่ได้เปรียบนะฮะเพราะว่าเรายิงไปปุ๊บ กระสุนทะลุตัวมันไปนะทะลุตัวไปเลยนะเหมือนมึงไม่เจ็บอ่ะ ยิงโดนนะแต่มันเลือดมันไม่ลดอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีมันหันมาสวนเป็นเรื่องของ ping เรื่องของอินเทอร์เน็ต ระหว่างทวีปด้วยที่ว่าข้อมูลของเราส่งไปช้า นะฮะ ก็เลยจะเจ๊งหน่อยผมก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าออกไปเล่นพวกอาวุธพวกนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเพื่อนมาเล่นด้วย มีเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆก็เดี๋ยวเราจะโชว์ประสิทธิภาพของอาวุธมหาปลัยที่ผม หาได้แล้วกันนะบอกเลยว่าเจ๋งทุกกระบอก เจ๋งทุกกระบอกแน่นอนแล้วกูฟาร์มไปเยอะด้วย <laughs> เซิร์ฟลีนี่คือกูร่ำให้เลยนะ <laughs> ร้องไห้ขี้แตกเลยนะบอกเลยโอ้โหของกว่าจะหาได้เต็มตัวฮะ มาแล้วถึงบ้านแล้วครับถึงจุดเก็บของแล้วครับ โอ้เกลือนะ เกลือนะฮะ ใครบอกไม่เกลือนี่ผมเกลือนะนี่ ไปเช็คกับหมอนี่ผมเดาได้เลยว่าหมอบอกโรคไต เก็บหมวกก่อน โอเค 6 MCX เป็นกระสุน300 BLK ถ้า300 BLK เรามีปืนที่ใช้อยู่ แต่กระสุนมันเราไม่มีเยอะ เอ้ย นี่ครับ เซิร์ฟที่อันนี้คือบอกก่อนว่านี่คือเซิร์ฟที่คูณค่อนข้างเยอะนะครับหาของเลยง่ายหน่อย ถ้าเป็น Official นี่ก็จะหาของยากนิดนึงนะเพราะว่าทุกอย่างมันเดิมๆเป็นค่าแบบ setting ตั้งแต่เริ่ม เป็นค่า setting แบบโลกของเอาชีวิตรอดจริงๆนะฮะแต่นี่คือเป็นเซิร์ฟ PVP จะสังเกตได้จากซอมบี้แหละที่มันไม่มีเหลือจะเป็นเพราะว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่า map นี้มันไม่ได้เซตผีมาเยอะก็ได้ อาจจะเป็นที่ map แล้วก็ที่เซิร์ฟด้วยอะไรประมาณนี้ แต่แบบนี้หลายคนบอกเป็น map ใหม่นะแต่ถ้าใครเล่น Arma 3 ช่วง 30 ปีหลังนะฮะ30 ปีที่แล้ว map นี้เคยออกมาแล้วนะครับ จริงๆ map นี้ออกมาแล้วนะตั้งแต่สมัย Arma 3 แล้วอะ ผมไปดูไอ้อะไรวะแฟรงค์ 1080p ตอนนี้ช่อง คนทำไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าไปไหน อาจจะไปลงเรือยอชต์ก็ได้หายไป4 ปีแล้วตั้งแต่ล่าสุดน่าจะเป็นคลิปไอ้ PUBG เฮ้ยเขาเล่น Arma 3 เป็นเนื้อเรื่องแบบเจ๋งมากสุดมากเป็นแบบต้นกำเนิดที่ทำให้ผมแบบทำเกม แบบเนี้ยให้มีแบบเนื้อเรื่อง story เข้ามานิดหน่อยอะไรเงี้ยต้นแบบเลยนะไอดอลผมเลยนะ นี่ผมให้เซ็นได้ผมให้เซ็นที่กลางตูดเลยนะ <laughs> พูดที่อะไรเนี่ย โอเคโดบข้าวเสร็จเก็บของ กระสุนน่าจะถอดออกนะ เพราะว่าเราเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้อ่ะเดี๋ยวต้องดูก่อน มันเป็น magazine ก็บอกอยู่ว่าเป็นแม็กของปืนซิกนะฮะซิก MCX ซึ่งเราไม่มี แน่กูรู้นะพวกมึงจะเล่นมุก MCX รถมอเตอร์ไซค์ไอสัตว์แน่ไม่ได้แดกกูบอกเลย <laughs> พูดที่อะไรวะเนี่ย ปืนอาร์คฮะ เนี่ยอุ้ยอันนี้ผมอยากเอาไปเล่นมากเลยนะแต่ผมเล่นไปทีละปืนก่อนอะแบบปืนนี้หมดก็ ถ้าปืนไหนตกก็ปืนใหม่ไปเรื่อยๆส่วนเนี้ย ผมแม่งผมชอบการแต่งของ option ปืนนี้นะ scope นะ ซูมได้ระดับที่แบบ ไร้แบบไร้ขอบแบบขอบแบบจางมากอะซูมยิงได้สบายติด grip มือแล้วเราจะเอาไปซุ่มกันเดี๋ยวเราจะเอาไปซุ่มกันไม่รู้จะได้ซุ่มหรือเปล่าแหละอาจจะได้กลายเป็นซุปแทนนะฮะซุปเนื้อมนุษย์ โอเคเรา unmax unload ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเก็บกระสุนไว้ใช้ด้วยส่วนแม็กเราน่าจะเก็บไว้แค่แม็กเดียวนะฮะเอาออกจากแม็กนี้เสร็จปุ๊บโหลดใส่แม็กหนึ่งแล้วเอากระสุนที่เหลืออีก2นัด ยัดเข้ากล่องไปจบ เพราะว่าผมเผื่อไว้ว่าถ้าเราเจอ 6MCX จริงๆเราจะได้เอามาใช้เป็นปืนสำรองด้วยไอ้ค่ายทหารที่ผมบอกนะฮะค่ายทหารที่เราไปไม่ใช่สามแยกนะค่ายทหารที่เราเปิดคลิปกันอะ ตอนนั้นเป็นจุดที่ High Loot เลยนะ มัน หลายคนอาจจะสงสัยว่า High Loot ยังไงเนี่ยเมื่อผมปล่อยไว้นานแล้วไปฟาร์มมันไม่มีปืนให้เลยแบบ ปืนมีน้อยมากก็คือ ถ้ามันไม่มีใครไปเลยจริงๆนะแบบผ่านไป 2-3 ชั่วโมงไม่มีใครไปเหมือน เซิร์ฟแบบคนน้อยอ่ะผมบอกเลยว่านั่นอ่ะ High Loot ปืน7กระบอกนะปืนที่หายากๆปืนที่ ไม่ได้เจอได้ทั่วไปง่ายๆอ่ะ เจอบ่อยมาก ก็อย่างที่คุณเห็นนี่แหละนี่อันนี้คือผมเพิ่งเคยถือเลยนะ2กระบอกเนี้ยเจออยู่ค่ายนั้นเหมือนกันอันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ด้วยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ยิงมา <laughs> ยิงมายิงเข้ามา เนี่ยไอ้พวกเนี้ยอันนี้ก็เจอมาเหมือนกันอันนี้คือผมเจอแต่ค่ายอย่างเดียวเลยไม่เคยเจอจากที่อื่นเลยเพราะว่าผมไม่เคยไปที่อื่นเลย <laughs> นี่ AWM ไม่คิดว่ามีด้วยนะฮะใน mod ของ DayZ แต่มีแล้วนะครับ แถมติด skin ด้วยปะเนี่ย ติดไอ้พวงกุญแจด้วยปะมันเหมือนมันไม่ใช่พวงกุญแจเว้ย อุ้ย AW แม่งอยากเอาไปเล่นว่ะ เจอ338ลาปัวเจ๋งอยู่นะเรามีลาปัวแต่ไม่มี magazine มันใช่ปัญหา นี่เลยของดีทั้งนั้นนะฮะนี่ MK18 CQB นี่ไงลวดลายดูลวดลายของปืน MK18 ในเกมนี้ได้เทียบกับสกัมดูก่อน โหไม่ธรรมดาเนี่ยเอา นี่โอ้โห โอ้โหแม่ง เฟี้ยวเงาะ นะฮะ เจ๋งใช่ย่อย ร่อยแรงจริงๆ ชอบโอ้โหดูดิมีค่าฝุ่นด้วย น่าจะเป็นขี้ใคร ขี้ใครขี้มือนี่แหละ <laughs> ฝุ่นเยอะจัด โอเคจำหน่ายแม็กเข้า ปึ๊บ easy boy โอเค เรามีตะปูพร้อมนะโอเค โอเคครับวันนี้ผมมาฟาร์มโดยฟาร์มเล่นให้ดูกันนะครับแบบว่าให้รู้สไตล์ว่าผมเล่นแบบไหนนะฮะก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับเราพอดีเราที่สวัสดีครับผม fuck it baby ว้าว